โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Payday สาม อีกเช่นเคย โดยหัวข้อวันนี้ผมจะมาอธิบายสกิลของ Payday สาม นะครับ โดยผมขอเริ่มที่ ห้า สกิลก่อนนะครับ โดยมี Medic Ammospecialist Tank Engineer Fortitude นะครับ โดยทั้งหมดสกิลของ Payday สามมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สาย ซึ่งผมขอพูด ห้า สกิลก่อนนะครับ part นี้เดี๋ยว part อื่นๆก็จะมาอีก ห้า ห้า หก นะครับ เพราะว่าถ้าผมอธิบายทีเดียวยี่สิบเอ็ดเนี่ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เดี๋ยวคนดูเนี่ยจะเปื่อยเอานะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ห้า สกิลแรก Medic นะครับ เอผมขอก่อนบอกกันเลยนะครับว่าถ้าคนที่เล่น Payday สอง มาอยู่แล้วเนี่ยจะรู้ว่าสาย Medic เนี่ยเขาสกิลจะไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่เพิ่งมาเล่น Payday สาม เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ โดยเริ่มจาก basic เนี่ยเราจะชุบเพื่อนไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และกระเป๋า Medic Bag เนี่ยเพิ่มอีก สอง ชาร์จนะครับ ก็คืออ่าในกระเป๋า Medic Bag เนี่ยโดยปกติเนี่ยถ้าเราไม่ใส่อะไรเลยนะในสกิลเนี่ยในกระเป๋าเนี่ยจะมี สอง อันโดยปกตินะ แต่ถ้าเกิดเราอัพสกิลเนี้ยมันจะเพิ่มมาอีก สอง อันเป็น สี่ อันนั่นเองนะครับ ส่วน Ace เมื่อเราเริ่มชุบเพื่อนเนี่ยเราจะได้รับ stack Grit นะครับ Grit ก็คือเราจะได้รับ damage น้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์จากศัตรู และถ้าคุณมี Grit เนี่ยคุณจะได้รับ damage น้อยลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์จากศัตรูเมื่อเรากำลังชุบเพื่อนอยู่ อันนี้ดีนะครับในโหมดของ Overkill หรือโหมดที่มันยากๆเนี่ย เพราะว่าตำรวจยิงแรงมาก แล้วในการชุบเพื่อนเนี่ยมันสำคัญมากๆ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะวิ่งเข้ามาชุบเพื่อนอ่ะ มันทำให้เราเนี่ยเป็นจุดเป้าหมาย ตรงนี้อะไรจะมาช่วยกัน damage ได้เยอะ ส่วนต่อมานะครับ เมื่อคุณเนี่ยทุกคนเลยนะที่วาง Medic Bag เนี่ยทั้งคุณและเพื่อนคุณเนี่ยถ้า heal นะ คุณจะได้รับโบนัสการ heal เนี่ยเพิ่มอีก ยี่สิบ หน่วย แต่ถ้าเกิดในเพื่อนทีมของเราเนี่ยใช้สกิลนี้เหมือนกันเนี่ยจะได้โบนัสสกิลเนี้ยเพิ่มอีก ห้า ซึ่งในในทีมเนี่ยมี สี่ ถ้าในในทีมเนี่ยใส่กันหมดเลยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันนับเพื่อนรวมเราไหม ถ้านับแค่เพื่อนก็บวก สิบห้า ถ้านับเราด้วยอีกหนึ่งเป็น ยี่สิบ ก็เป็น สี่สิบ ตัวต่อมา Extra Charge นะครับ ก็เหมือนสกิลแรกเลย Medic Bag เนี่ยเราจะได้ชาร์จเพิ่มอีก สอง อัน จากสกิลเมื่อกี้เรามี สี่ อยู่แล้ว แล้วถ้าเราอัพอันเนี้ยก็เป็น หก Combat Medic เมื่อคุณมี Grit เนี่ย แล้วหลังจากที่คุณเนี่ยชุบเพื่อนสำเร็จแล้วเนี่ย ทั้งเราและเพื่อนเราเนี่ยจะเป็นอมตะ ห้า วิหลังจากชุบเสร็จ วิอันนี้ผมว่าดี เพราะว่าหลังจากชุบขึ้นมาเนี่ย เราอมตะห้าวิเนาะคือเราก็จะมีโอกาสที่จะวิ่งหนีได้จริงๆแต่แบบคือมันมีโอกาสที่วิ่งหนีจากดงจุดนั้นได้ คือถ้าคนเล่น Overkill อ่ะ คือตำรวจมันจะเยอะมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้มันจะดี เราจะมีเวลาในการวิ่งหนีตำรวจนะครับ ต่อมา Code Blue เมื่อไหร่ก็ตาม teammate ในทีมเราเนี่ยล้มหรือว่าอ่า custody หรือเข้าคุกนะครับ เราก็จะได้รับ Rush นะครับ หรือถ้าเรามี stack Rush อยู่แล้วเนี่ย อันนี้ก็จะ refresh ให้ แล้วก็ถ้ามีถ้าคุณมี stack Rush นะครับ คุณเนี่ยจะชุบเพื่อนไวขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์บวกกับอันเมื่อกี้สกิลแรกอ่ะอีก ยี่สิบ เป็น ห้าสิบ ชุบไวเร็วมากนะครับ ใครชอบ support เพื่อนก็เล่นสกิลนี้แนะนำเลยตัวต่อมาถ้าคุณมีทั้ง Ace Grit แล้วก็ Rush นะครับอ่า heal เนี่ยเพิ่มอีก สิบห้า นะครับ มันจะ Active Buff เนาะเมื่อคุณเก็บ Medic Bag นะครับ แล้วก็คุณเนี่ยจะ Interact ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เร็วขึ้นกับ Medic Bag และ First Aid Kit ก็คือเก็บไว้ขึ้นนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไร Walking Pharmacy นะครับ Consumable เนี่ยจะมีความจุเพิ่มขึ้นอีก สอง ก็ขออธิบายก่อนว่า Consumable ก็คือช่องที่เวลาเรา trade ตัวกัน หรือว่าเรากำจัดพวก b o t o s e r พวกนี้ที่มันจะ drop พวกอ่า First Aid แล้วก็ Repair Kit เนี่ย มันจะอยู่ในช่อง Consumable อันนี้นะ ที่มัน drop ตามพื้นอันเล็กๆอ่ะ อ่า มันจะเพิ่มมาอีก สอง โอเค ประมาณนี้ในส่วนของ Medic นะครับ ถ้าใครชอบเล่นสาย Support หรือชอบชุบเพื่อนน่ะก็แนะนำให้เล่น ต่อมา Ammospecialist นะครับ ก็สายกระสุนนั่นเอง สายยิงนะครับ ก็ base เลยก็คือคุณเนี่ยจะได้ความจุกระสุนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็จะได้จำนวน Ammo Bag เนี่ยอีก สอง ชาร์จนะครับ ก็เหมือนอ่าของ Medic เลยก็คือกระสุนก็จะได้ base เนี่ยจะมี สอง และอัพสกิลเนี้ยก็บวกอีก สอง เป็น สี่ แล้วถ้าเป็น Ace นะครับ ขั้น สอง เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่คุณหยิบกระสุนขึ้นมาเนี่ย แล้วถ้าอาอาวุธของคุณตอนนั้นเนี่ย magazine เนี่ยมันเต็มนะครับ คุณจะได้รับ stack Ace นะครับผม ถ้าคุณไม่มีนะ Ace ก็คือเราทำ damage แรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนต่อมา Scrounger เมื่อคุณมี Ace เนี่ย ตอนที่คุณมี stack Ace อยู่นะครับอ่าแล้วคุณไปเก็บกระสุนที่มัน drop ตามพื้นเนี่ย คุณจะมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่จะได้ของอาวุธขว้างเนี่ยคืนมา ก็คือพวกมีดปาพวกระเบิด smoke flash พวกนี้นะครับ Fully Load คุณก็จะได้อีก สอง ชาร์จนะครับ ก็เมื่อกี้เหมือนกันเลยเหมือนสกิลอันแรกเลยนะ ก็เป็น หก ในกระเป๋า หนึ่ง กระเป๋าเนาะชาร์จ กระเป๋า หนึ่ง อันชาร์จได้ หก อัน Pen Up เมื่อคุณมีสกิลนะครับ แล้วคุณเก็บกระสุนตามพื้นเนี่ย คุณจะได้ regen เกราะของคุณเนี่ย chunk หนึ่ง chunk เนี่ย ตอนนั้นเลยก็คือจะ regen เต็ม หนึ่ง chunk เลยนะครับ ซึ่งเอฟเฟกต์เนี้ยมันต้องรอ cooldown ทุก สอง วินะครับ หลังทำงาน ซึ่งสกิลนี้ผมว่ามันดีมากนะครับ ผมได้ไปใช้มาแล้ว มันจะเหมาะกับโหมดยากมาก เพราะว่าตำรวจยิงแรงแล้วเกราะนี่แบบหายเป็นน้ำ ดังนั้นเนี่ย อันนี้ดีนะครับ เพราะว่ายิ่งตำรวจเยอะเนี่ยกระสุนตำรวจเนี่ยมันจะ drop ตามพื้นเต็มเลยเนาะ แล้วเราเนี่ยถ้ามี stack grit อยู่แล้วเนี่ย แล้วเราไปไปเก็บกระสุน drop เนี่ย มันก็จะ regen เกราะ chunk ตอนนั้นน่ะเต็มเลยนะครับหนึ่งอัน ถือว่าดีนะครับสำหรับสำหรับคนที่เล่น chunk น้อยๆอะครับหนึ่ง chunk หรือสอง chunk อันเนี้ยตัวต่อมานะครับแบบ high เมื่อคุณเนี่ยไม่ก็เพื่อนคุณนะครับ วาง ammo bag เนี่ย ทุกการวาง ammo bag นะครับ เราจะได้ เอฟเฟกที่เรียกว่ายิงทะลุเกราะ สามสิบ วิ หลังจากเราเก็บกระสุนเนี่ยทั้งทีมเลยนะ แล้วถ้า teammate เนี่ยใช้สกิลนี้เหมือนกันเนี่ย ในทีมก็จะเพิ่ม damage ของอาวุธเนี่ยเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถามว่าอันนี้มันดีไหม ผมว่ามันมันดีแต่ไม่มากกลางๆ เพราะว่าเราต้องสูญเสีย Ammo Bag ไป หนึ่ง อัน เราต้องวาง เท่ากับว่าเราใช้ได้ครั้งเดียว ซึ่งกระเป๋าเกมเนี้ย Ammo Bag หรือ Medic Bag เนี่ย เราสามารถพกได้เต็มที่ สอง อัน ดังนั้นเนี่ยสกิลเนี้ยถ้าเราไม่ได้อัพสกิลอ่าอย่างสกิลอันเนี้ยอ่า Powder Lighter เนี่ย คือถ้าอัพอันเนี้ยเราจะได้กระเป๋าพวก Medic Bag Ammo Bag Armor Bag เนี่ยมาอีกอันหนึ่งเป็น สอง ซึ่งถ้าเราไม่ได้อัพอันเนี้ยเราจะมีแค่อันเดียว ซึ่งเท่ากับว่าเราใช้สกิลเนี้ยได้แค่ครั้งเดียว ซึ่งถามว่ามันมันก็ดีแต่มันก็ไม่ดีขนาดนั้นตัวต่อมา Mag Throw นะครับผมเมื่อคุณมี Rust เนี่ย แล้วคุณไปเก็บกระสุนตามพื้นเนี่ย มันก็จะให้ทีมรอบข้างเราเนี่ย ได้ด้วยเหมือนกันในระยะ สิบ เมตรนะครับตัวต่อมา Top Up นะครับ ก็เวลาที่เราเก็บกระสุนใน Ammo Bag เนี่ย เราจะได้จำนวนกระสุนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แถม Fully Restock ของปลาเรานะครับ ก็เราจะได้พวกของปลามีดปลา smoke ระเบิดแฟลชช่วงนี้ถ้าเราหมดแล้วเนี่ย แล้วเราไปเก็บ Ammo Bag เนี่ย เราก็จะได้อ่า fully restock อันนี้เต็มเลยนะครับ ถือว่าดีสำหรับคนที่ชอบปลาสายปลาเนี่ยชอบเลยนะครับผม ส่วนต่อมาเรามาเริ่มที่สายแท้งกันเลยนะครับผม สายแท้งเนี่ย เอาจริงๆสามสกิลเนี่ยมันก็มาจากภาคสองนั่นแหละเอ้ยรวม Engineer Fortitude เลยด้วย มันคือหลาย ๆ อย่างมันก็มาจากภาคสองนั่นแหละ แต่ก็มีอันใหม่ที่มาจากภาค สาม บ้างนะครับ แต่ basic เนี่ยสามสกิลเนี้ยมัน basic อยู่แล้ว สายหมอสายกระสุนสายแท้งโอเค ไม่ค่อยเสียเวลาต่อกันเลยดีกว่า Tank base นะครับ เราจะได้ regen เนี่ยไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับใน Ammo Chunk นะครับ แล้วก็เราจะได้ชาร์จอีก สอง ชาร์จของ Armor Bag นะครับผมก็เหมือนกับสกิลเมื่อกี้ ส่วนถ้าเราอัพขั้นสอง Ace เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เกราะเราแตก หนึ่ง chunk นะครับผมเราจะได้รับกิสหรือว่าถ้ามีกิสอยู่แล้วมันก็จะ refresh ให้ส่วนมาฮาร์ลี่นะครับผมเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมเกราะคุณแตกเนี่ยเกราะ chunk แตก หนึ่ง chunk นะ คุณจะได้รับต้านกระสุนเนี่ยก็คืออมตะเนี่ยสองวิ อันนี้ดี <laughs> ดีนะ คือมาใช้คู่กันเนี่ยดี เมื่อเมื่อ chunk แตกเนี่ยแล้วก็ได้อมตะสองวิแล้วได้มีเวลาวิ่งหนีอยู่ส่วนต่อมาอันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอสตานะผมก็คือได้ชาร์จอีก สอง อันเป็น หก อันในกระเป๋า หนึ่ง อันนะครับ ของ Armor Bag นะครับ ส่วนมา Armor Up เมื่อคุณเนี่ยเก็บ Armor Bag นะครับในเก็บในใน Armor Bag เนี่ยเกราะที่ chunk ที่ตอนนั้นอ่ะมันก็จะซ่อมให้เลยนะครับ สมมติว่าอ่าเผื่อคิดไม่ออก สมมติว่ามีมีเกราะคุณเล่นเกราะสอง chunk เกราะสองอันนะครับ เกราะอันแรกอ่ะพังไปแล้ว เหลือเกราะอันสุดท้ายอ่ะแต่โดนยิงไปเหลือครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วเกราะมันจะพริบแดงๆก็คือมันต้องรอเวลาในการชาร์จใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราเก็บอันนี้เลยเนี่ยถ้ามีสกิลเนี้ยคือจะ ซ่อมให้เลยก็คือได้กลับมาสอง chunk นะครับ แต่ถ้าไม่มีสกิลนี้ เวลาเรากดเก็บก่อนเนี่ย เราได้มาหนึ่ง chunk ก็จริงนะครับ แต่ chunk อันที่มัน damage เมื่อกี้ รอซ่อมอยู่อะมันก็จะไม่ซ่อมด้วย ก็คือเท่ากับว่าคุณจะมี หนึ่งครึ่ง ส่วนมา Last Man Standing นะครับผม ถ้าคุณเนี่ย อันเนี้ยผมว่าสกิลเนี้ยมันก็ยังอ่าข้อกฎเกณฑ์ก็เยอะอยู่นะ คือเราเนี่ย ถ้าคุณมี grid นะครับ คุณเนี่ยจะคุณก็จะเข้าโหมดที่เรียกว่าต้านทานนะครับ damage ก็คือเป็นอมตะ สี่ วินะครับ และถ้าเราจะได้เราจะได้แต้ม สอง วิเนี่ย ก็ต่อเมื่อทีมเราเนี่ยล้มหรือว่าเข้า custody นะครับผม ก็คือถ้าเราในทีมล้มหมดเลยเนี่ยสามคนเราจะได้ หก วิบวก base เป็น สี่ ก็คืออมตะ damage สิบ วิ นั่นเองนะ หลังจากที่เอฟเฟกต์เนี้ย จบลงไปแล้วอ่ะ เราจะไม่ได้รับสถานะ grid เลยนะ จนกว่าเนี่ยเราจะต้อง heal โดยการใช้ Medic Bag หรือ First Aid จนหรือจนกว่าคุณจะล้มเนี่ย สกิลเนี้ยจะกลับมาใช้งานอีกรอบหนึ่ง ถามว่านี้สกิลนี้ดีไหมอืมผมว่ามันอาจจะช่วยตอนที่เรากำลังแบบว่าแพ้แล้วอะแบบเพื่อนคุณล้มหมดแล้วอะอันนี้มันก็ดีนะครับ แต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ เพราะว่าถ้า อย่าลืมว่ามันต้องมี grid นะครับ ถึงจะเข้าโหมดนี้ได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเล่นสายนี้มาหลายๆอันเนี่ย ก็น่าจะมีโอกาสได้อยู่ตัวต่อมา Clean นะครับ เมื่อคุณไม่มีเกราะเนี่ย คุณสามารถใช้ Armor Repair ได้ Repair Kit หนึ่งอันนะครับ จะรีมา หนึ่ง chunk นะครับ สกิลนี้ดีนะครับผม เพราะว่าเมื่อเราเกราะพังนะครับ เราจะไม่สามารถใช้ Armor Repair Kit ได้นะครับ Armor Repair Kit ก็ตามพื้นนะครับ คล้ายๆกับ First Aid ตามพื้นที่พวกแบบ Bulldozer มัน drop ไว้เงี้ย ในส่วนของช่อง Consumable อ่ะ ใช่ คือปกติเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะ ถ้าเราไม่อัพสกิลเนี้ย แต่อัพสกิลนี้แล้วสามารถใช้ได้ restore ได้หนึ่ง chunk นะครับ แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ คือจะสมมติว่าเล่นสอง chunk เงี้ย เราได้รีแค่หนึ่งจะรีสอง chunk ไม่ได้ ตัวต่อมานะครับ สาย Engineer ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเหมือนภาค สอง เมื่อเราอัพเนี้ยเราจะได้ป้อมปืนมา ถ้าเราเปิดใช้สกิลเนี้ย การ heat ของป้อมเราเนี่ย Max Heat เนี่ยเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือปืนจะร้อนยากขึ้น และร้อนนานขึ้น ประมาณนี้ก็คือปืนจะไม่ heat ไว แต่ถ้าเกิดอัพขั้น สอง เนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ ก็เพิ่ม Max Heat Build Up อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จาก base อีก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ ร้อนได้นานขึ้น ส่วนต่อมานะครับ เอ พี Terrorist ก็ อันนี้ดีนะผมว่าเพราะว่า ป้อมปืนเราเนี่ยจะได้รับกระสุนที่เจาะเกราะตำรวจเอ่อส่วนใหญ่เนี่ยตำรวจทุกคนเนี่ยมันมีเกราะอยู่แล้วนะ ดังนั้นเนี่ยมีป้อมเนี่ยเจาะเกราะทำให้ตำรวจเนี่ย ตายตายง่ายขึ้น ผมว่าดี Cooling System นะครับ ก็ reduce การ heat ของ damage อะ electric พวกเนี้ยระเบิดอะไรพวกเนี้ย ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ทุกป้อมเลยนะครับ Detonation นะครับ เมื่อป้อมเราเนี่ย Overheat นะครับ มันจะระเบิด ทำ damage กับ เอ็น พี ซี รอบข้างด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้า ถ้าคุณเอาไปวางใกล้ๆตัวประกันเนี่ย แล้วถ้าแม่งระเบิดอ่ะ อันนี้ก็งานหยาบ <laughs> Spin Cycle นะครับผมก็ป้อมเราเนี่ยจะหมุน สามร้อยหกสิบ องศานะครับผมหันได้หมดเลยนะครับ โดยปกติมันจะหันได้แค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ ส่วนอันนี้สกิลต่อมา Dual Sentry ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็ได้ป้อมมาอีกอันหนึ่งเป็น สอง อัน แต่แลกมากับป้อมเราเนี่ยจะ heat ไวขึ้นนะครับ ระหว่างยิงเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะยิงนานไม่ได้แล้วได้อย่างเสียอย่าง ส่วนมา Target Fire อันนี้ดีนะครับ คือป้อมเราเนี่ยปกติมันจะยิงตามใจมันอะยิงแบบปุ๊บตามใจมันแต่เนี้ยเมื่อเราที่เมื่อไหร่ที่เรา mark ศัตรูนะครับ ตัวไหนก็ได้เนี่ยที่เรา mark เนี่ยมันจะ manual ไปหาตัวที่เรา mark เลย มันจะยิงตามที่เรา mark ไปเลยนะส่วนมา Fortitude นะครับผมก็สายเรียกว่าสายเลือดมั้งเออ ถ้าใช้คู่กับ Medic ก็น่าจะเป็นสายสายหมอเต็มตัวเลย เพราะว่า basic เนี่ยจะเพิ่ม base maximum ของเลือดอีก ห้าสิบ ก็จะถึกขึ้น แล้วก็ถ้าไม่มีอะดรีนาลีนอะดรีนาลีนคืออะไร เมื่อเราเลือดเต็มนะครับ เรายังสามารถ เก็บ Medic Bag หรือ First Aid Kit ได้นะครับ มันจะเป็นหลอดสีเขียวทับสีขาวเรา อันนั้นคืออะดรีนาลีน อ่า แล้วมันจะค่อยๆลด ค่อยๆลดนะครับ ในระหว่างที่เราเล่นเกมเนี่ย ถ้าเราไม่โดน damage นะ มันจะค่อยๆลด ค่อยๆลด แต่เมื่อไหร่ที่เราโดน damage อะ damage ของอะดรีนาลีนเนี่ย มันจะลดไวมากนะครับ อ่า แล้วถ้าเราไม่มีอะดรีนาลีนนะ สกิลเนี้ย หรือถ้าถ้า heal เนี่ย เราจะได้รับ grit นะครับ หรือถ้ามี grit อยู่แล้วมันก็จะ refresh ให้ ส่วนขั้นสอง Ace นะครับ ก็เพิ่มจำนวนในการล้มนะครับ แล้วก็เพิ่มเพิ่มขยายเวลาการเลือดออกเนี่ยอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือช่วงที่เราล้มเนี่ย เราสามารถอยู่ได้นานขึ้น คือยิงอ่ะ คือเราล้มล้มแล้วเรายิงได้ต่อเนี่ยช่วงนั้นอ่ะตำรวจมันหันไปยิงเราได้ใช่ไหมฮะ เราก็จะ ยิงได้นานขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็เพิ่มจำนวนในการล้มอีกหนึ่งสมมติว่าล้มได้สามใช่ไหมฮะอัพสกิลนี้เป็น Ace ก็ล้มเป็นสี่ประมาณนี้ ส่วนต่อมานะครับ Heal Siphon นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนร่วมทีมเราเนี่ย heal หรือใช้ Medic Bag ของเราเนี่ย เราก็ได้ส่วนแบ่งของการ heal ของเพื่อนเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะตามที่ของเขา heal เนี่ยตามจำนวนเลยนะครับ หรือว่าถ้าเราเลือดเต็มอยู่แล้วเนี่ย เราก็จะได้ อ่าเพิ่มเป็นอะดรีนาลีนเหมือนกัน ก็ต่อมานะครับผมก็จะเพิ่ม maximum ของเลือดเนี่ย เพิ่มอีก สิบห้า นะครับ ทุกๆของการ down ที่คุณมีอยู่ตอนนั้น ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่า เขานับเป็น หนึ่ง ล้มบวก สิบห้า ถ้ามี สอง ล้ม ถ้ามีจำนวนในการล้มอีก สอง ก็เป็น สามสิบหรอ หรือว่าล้ม สาม เป็น สี่สิบห้า ซึ่งอันนี้ก็ซึ่งอันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะครับผม ถ้าใครใช้สกิลนี้เห็นได้ชัดเจนก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค สกิลต่อมานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ ได้รับอะดรีนาลีนนะครับผม คุณจะได้เพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ของอะดรีนาลีนนะครับ ทุกของการล้มของเราที่มีอยู่ตอนนั้น ก็เหมือนเดิมเมื่อกี้นะครับ Walking Tall นะครับผมอะดรีนาลีนของคุณเนี่ยที่มีอยู่นะครับ จะลดน้อยลงและลดช้าลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับของทุก ล้มการล้มของคุณที่มีอยู่ตอนนั้นนะครับผม แต่ถ้าเกิดคุณมีจำนวนของอะดรีนาลีนเนี่ย คุณสามารถใช้ First Aid Kit เนี่ยเพื่อหยุดของการลด ของอะดรีนาลีนเนี่ยภายใน สิบห้า วิ สมมติว่าคุณมีอยู่ครึ่งหลอดอะดรีนาลีน มันลดใกล้หมดแล้ว คุณไม่อยากให้มันลดอ่ะ คุณใช้ First Aid Kit เพื่อหยุดการไหลของมันอ่ะ สิบห้า วิตัวต่อมานะครับ ถ้าคุณมีอะดรีนาลีนแล้วก็มี stack Edge Grit Lust เนี่ย เอฟเฟกเนี่ยจะ buff เป็น สอง เท่านะครับ คูณ สอง และคุณก็จะได้รับ damage นั้นลง สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับอะดรีนาลีนของคุณนะครับก็คือปกติเลือดของอะดรีนาลีนเนี่ย เวลาโดน damage เนี่ยมันจะลดเยอะมากนะครับ เหมือนโดน damage เยอะ ถ้าสกิลเนี้ยมีเนี่ยก็จะได้รับคูณ สอง แล้วก็ลด damage ของอะดรีนาลีนน้อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ต่อมาผม ถ้าคุณมีอ่ากระเป๋าโยนเนี่ย ใน loadout นะครับ ก็จะเพิ่มอีก สอง ชาร์จนะครับผม ซึ่งทุกคนก็จะสงสัยว่า เฮ้ย มี หก แล้ว เพิ่มมา แปด ได้ด้วยเหรอ อ่า เดี๋ยวจะมีสกิลหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมถึงต้องอัพนะครับ โอเค เราจะมาเรื่องของ Transporter กันเลยนะครับผม ขออนุญาตเป็น หก ละกันนะครับ เพราะว่าสกิลนี้มัน มันมีผลกระทบกับสกิลนี้จริงๆนะ Transporter นะครับผมก็คือสายขนนั่นเองนะครับ Basic เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เราเก็บกระเป๋าหรือว่า body เราจะได้รับ หรือว่า refresh เนี่ยของ Rush นั่นเอง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เมื่อเมื่อเราโยนกระเป๋าหรือโยน body ลงเนี่ย เราจะเสีย Rush นั่นเอง ถ้าอัพขั้น สอง เป็น Ace เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราหยิบกระเป๋าหรือ body เนี่ย เราก็จะรับกิจอีกเหมือนกันนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิมถ้าเราโยนเราก็จะเสียกิจซึ่งถ้าอัพ Ace เนี่ย ถ้าเราหยิบกระเป๋าเราได้ทั้ง Rush กิจสองอย่างระหว่างที่เราขนเนาะ มันจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบสายสายวิ่งราวอะแบบหยิบกระเป๋ามากูวิ่งเลย กูวิ่งหนีอ่าวิ่งหนีแบบกูโดน damage กูไม่สนใจอะไรเงี้ยโอเคต่อมา Best นะผม เมื่อคุณมี Rush นะครับผมแล้ว คุณถือ object เนี่ย มันจะไม่มีผลต่อการ วิ่งของคุณนะครับ จะไม่เสีย movement speed ด้วยนะครับผมต่อมานะผม Brutal Curry เมื่อเรามีกิสเนี่ย ทุก civilian หรือว่า เอาตัวประกันละกันเหมารวมเป็นตัวประกันละกันนะ อ่า ตัวประกันที่เห็นเราถือกระเป๋าอยู่ขนกระเป๋าเนี่ย จะเกิดอาการกลัวนะครับ แล้วก็หมอบลงไป เอามาทำไมวะโซนมา Deep Pocket นะครับ ถ้าคุณมีกระเป๋าอยู่ใน loadout คุณเนี่ย เริ่มภารกิจมาเนี่ย คุณก็จะได้กระเป๋าอีกอันหนึ่งนะครับ สมมติว่าผมพก Medic Medic Bag มาอันหนึ่ง แล้วผมอัพสกิลนี้ เริ่มไฮมาก็จะได้ สอง อันนะครับ แต่ ในกระเป๋า Medic Bag ผมเนี่ยจะเสีย สอง ชาร์จนะครับลงไป minimum หนึ่งก็คือกรณีที่คุณไม่ได้อัพสกิล ของ ทั้ง สาม อย่าง Medic Bag Ammo Bag Armor Bag เนี่ยคือไม่ได้อัพเลย basic ของมันคือมีแค่ สอง ใช่ไหมฮะ ถ้าคุณอัพสกิลนี้ด้วยเนี่ยมันจะโดนลดไปเหลือแค่ หนึ่ง ขั้นต่ำแค่ หนึ่ง ซึ่งเนี่ยแหละครับ มันจะคู่กับสกิลนี้ Stock Please อะ คืออันเนี้ยเพิ่มอีก สอง ใช่ไหม หลายๆคนงงว่ามี หก แล้วมาเต็มที่เพิ่มมา แปดทำไม ก็มาเอามาเจ้ากับสกิลนี้ Deep Pocket อ่าในเมื่อคุณเพิ่มมา แปด ผมใช้สกิลเนี้ยคุณได้กระเป๋าใหม่อันหนึ่งอะแต่ผมขอลบชาร์จอีกสองคนอะแต่คุณมีแบบ แปด อันอะเออ เจ้ากันก็เหลือ หก อ่าแฟร์ๆก็ต่อมานะครับสกิลนี้นะครับผมเมื่อคุณขนเนี่ยถึง สอง กระเป๋าขึ้นไปเนี่ยมันจะเสียการ movement นะครับผมซึ่งผมก็ งงๆกับสกิลนี้อยู่นะมันแปลแปลกๆ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครรู้สกิลนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมต่อมานะครับสกิลนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมก็คือโยนกระเป๋าไกลขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับผมการอธิบาย หก สกิลนะครับ ตอนแรกบอก ห้า นะครับ ไม่ได้จริงๆ ต้องเป็น หก เพราะว่ามันมีสกิลหนึ่งที่มันเชื่อมโยงกันนะครับ ก็ผมอธิบายถึง Transporter นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ผมจะมาต่อที่ Escape นะผมก็จะมีอีกเยอะนะครับผมที่ยังมีสกิลอยู่ โอเค ผมก็ขอเบรกไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมกับสกิลของ payday สาม นะครับ ทุกคนคิดเห็นไงกันบ้างนะครับผมก็ใครที่มาดูจนจบก็ขอบคุณมากๆนะครับผม แล้วก็ผมขอฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับ และเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ เจอกัน